สังเกตไหมครับ เขาพยายามที่จะดึงคนในกลุ่มอื่นๆที่ไม่ใช่กลุ่ม Gen Z เนี่ย มาเลือกเขา ด้วยกรรมวิธีสารพัดสารพันสารพันอย่าง ล่าสุดนี่ก็ มีการออก คำโฆษณาหรือว่าวลีที่บอกว่า จากเหลืองกลายเป็นส้ม ส้มกลายเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ส้มไม่มีนโยบาย ที่จะ แก้112อีกต่อไปแล้ว ส้มเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ มีคนส่งภาพเท้งตอนจะเป็นเด็ก อยู่ใน Facebook ของเท้งเองนั่นแหละครับใส่เสื้อเหลืองในลักษณะของ อาสา ที่เขานิยมทำกันอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง คนอย่างเท้งนี่แหละครับ ที่บอกว่าจะไม่แก้112แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมย้อนกลับไปตอนที่เท้งรับตำแหน่งหัวหน้าพรรค ประชาชนตอนนั้น เท้งเคยพูดจายังไงเอาไว้กับมาตรา112จำได้ใช่ไหมครับ เท้งบอกว่า ไม่ใช่ว่าเราจะไม่แก้ แต่เราขอเอาไปรวบรวมก่อน ว่า เราจะทำอย่างไร นั่นเป็นภาพความทรงจำที่เกิดขึ้นหลังจากที่พรรคประชาชนเปลี่ยนชื่อมาจากพรรคก้าวไกลเพราะก้าวไกลมีปัญหาเรื่องของการเซาะกร่อนบ่อนทำลาย มันก็เลยสืบเนื่องมาถึงปัจจุบันนี้แหละครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นไอ้คำว่ามีทหารไว้ทำไมก็ตาม112ก็ตามมันจะเป็นตัวเซาะกร่อนฐานคะแนนของ Gen Z ซึ่งมีอายุตั้งแต่18ปีถึง27ปีซึ่งกลุ่มนี้ไม่ได้มั่นคงเหมือนกับเมื่อปี 2566 อีกต่อไปแล้วนะครับ ตอนนั้นจะเป็นยุคใหม่ครับใครพูดอะไรก็ไม่เชื่อก็เลิกกันเข้ามาซะเต็มไปหมดเลย ไม่เป็นไรครับ ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ Gen X บวก Baby Boomer ก็คือ 44 ถึง 59 เอาไปบวกกับ 60 ถึง 78 ซึ่งผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ จะคงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ กลุ่มนี้เมื่อรวมกับไซเลน79 ปีขึ้นไปยิ่งน่าจะไม่มีปัญหาอะไร 56% ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดบวกกับ Gen Z เข้าไปและบวกกับ Gen Y บางส่วนซึ่งมีอายุตั้งแต่ 28 ถึง 43 ปี Generation Y เนี่ยเป็น Generation ที่รู้เรื่องทางการเมืองดีขึ้นแล้วอีกระดับหนึ่ง คือรู้ว่าใครเป็นใครแล้วครับในบรรดาการเมืองบ้านเรา รู้ว่านักการเมืองคนไหนดีรู้ว่านักการเมืองคนไหนชั่วรู้ว่าทำไมพรรคประชาชนถึงได้มีปัญหาเรื่องซ้อกร่อนบ่อนทำลาย ไม่ได้เชื่ออย่างที่พรรคประชาชนพยายามจะโฆษณาชวนเชื่อบอกว่าพรรคข้าพเจ้าเองนั้นโดนกลั่นแกล้ง พยายามจะบอกเรื่องราวกับนี้กับ Generation Y แต่คนอย่าง Generation Y ผมเชื่อว่าเขามีวิธีการในการเสาะหาความรู้ได้ด้วยตัวของเขาเอง และเขาก็มีวิธีการในการที่จะศึกษาข้อมูลต่างๆได้ด้วยตัวของเขาเอง การจะไป โฆษณาชวนเชื่อให้เขาเชื่อเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากครับท่านผู้ชมครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับ คนในเจนนี้ ไม่ใช่คนกลุ่มใหญ่ ของบ้านนี้เมืองนี้ก็จริงแต่เป็นคนที่เริ่มจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้น เริ่มที่จะเป็นระดับหัวหน้าคนมากขึ้น เริ่มที่จะมองเห็นภาพอะไรต่างๆในโลกใบนี้กว้างขวางมากขึ้น ไม่ใช่เด็กที่เพิ่งจบใหม่ จบจากมหาวิทยาลัยใหม่ๆโลกมันยังแคบอยู่ท่านผู้ชมที่รักครับ แต่คนในกลุ่ม Gen Y เมื่อมีโลกทัศน์ที่กว้างขึ้นเนี่ยเขาจะมองเห็นว่าอะไรที่มันถูกอะไรที่มันควรสำหรับสังคมไทยเรา ทำไมเราจะต้องมีไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ทำไมเราจะต้องมีทหารไว้ทำไมเขาหาคำตอบได้เองครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปบอกเขาหรอกครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเจนนี้ก็มีสิทธิ์ส่วนหนึ่งเหมือนกันที่จะกระเด็นกระดอนออกมาแล้วพร้อมใจกันมาเลือกอีกฝั่งหนึ่งซึ่งไม่ใช่ฝั่งของพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทย ฝั่งที่ว่านี้ เราจะเรียกว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่รักครับ ฝั่งนี้พลังสำคัญในการเดินหน้าประเทศไทยต่อไปได้